ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ของ วันที่ สิบหก พฤษภาคมและก็ขอบคุณ เจ้าของแนวทาง ที่แบ่งปันมาด้วย ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ก็ขอบคุณมากเลยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ เราไปชมกันเลยครับเจ้านี้ก็เป็นแนวทางสองตัวล่าง ฝากมาหนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งห้า ก็เป็นแนวทาง สองตัวล่าง สามชุดอดีตที่แล้วก็ผ่านหกห้า ก็ขอบคุณแนวทางที่แบ่งปัน ต่อมาครับใบนี้ก็เป็นแนวทาง สองตัวล่างตรงอีกหนึ่งแนวทาง เจ็ดเจ็ดเจ็ดห้าเจ็ดสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเก้าห้าเก้าสามเก้าหนึ่งเก้าเก้า หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งสามหนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้า ก็ฝากมาหลายชุดอดีตที่แล้วก็ผ่านหกห้า ต่อมาใบนี้เลยก็เป็นแนวทางของโดลาฝากมา รูปห้าห้าหนึ่งห้าสองหกสองหกสาม แปดห้าสองแปดห้าหนึ่งศูนย์หกสองศูนย์หกหนึ่ง ก็ฝาก มาเป็นแนวทาง อีกหนึ่งใบ ของโดลา ต่อมาใบนี้ก็เป็นเดียว แนวทางสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองสี่ห้าสี่หกสี่เก้า แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดสี่แปดห้าแปดเก้าการสี่สามสี่เจ็ดแปดสามแปดหก หนึ่งสองสี่หนึ่งสองแปดหนึ่งสองเก้าหนึ่งสี่แปดหนึ่งสี่เก้า หนึ่งแปดเก้าสองแปดเก้าสองสี่เก้าสองแปดเก้าสี่แปดเก้า ต่อมาครับใบนี้ก็เป็นแนวทางของอรณกฤต ฝากมาแนวทางสรุปล่าง สามสองสามเจ็ดสามเก้า สามสองสามเจ็ด สามเก้า และก็ตัวเดียวสาม ก็ เป็นแนวทาง คู่ล่างต่อมาครับใบนี้ราชนุช ฝากมาแนวทางดับ บนตัวเดียวครับ เจ้าของแนวทางก็ฝากมา ดับหกดับหกตัวเดียวอดีตที่แล้วก็ฝากมา ดับสี่แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาดับหกหนึ่งตัวเป็นแนวทาง ต่อมาครับใบนี้ก็เป็นแนวทางของเยาะอินเตอร์ แนวทางดับล่างสองตัว เจ้าของแนวทางก็ฝากมาดับห้าดับสาม ดับห้าดับสาม ฝากมาดับสองตัวอดีตที่แล้วก็ฝากมาดับศูนย์เก้าก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาดับห้ากับสาม ต่อมาใบนี้เลยโป แนวทางเด่นล่าง สองสุด แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา สุดที่หนึ่ง สองสามห้าหก สุดที่สองสองเจ็ดแปดเก้า ก็ไม่ชน จับคู่สามสองสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สองสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสองห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้า ก็ไล่ไปนะท่าน ต่อมาครับใบนี้ก็เป็นแนวทาง เด่นห้าเน้นหนึ่งสองห้าสาม ฟันห้าสอง และก็สองสามหกสองห้าเก้าสองศูนย์ และก็หนึ่งสองห้าเก้าหกสอง ต่อมาครับใบนี้ ทรัพย์สวรรค์แนวทางสิบหน่วยบนล่าง เจ้าของแนวทางก็ฝากมาเก้าหนึ่งเก้ากับหนึ่ง แนวทางเก่าที่แล้วก็ฝากมาเจ็ดเก้าก็ผ่านเก้า แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งฝากมาสองตัว ต่อมาเลยใบนี้ครับ เป็นแนวทางเด่นบน ฝากมาสองกับสาม สองสาม ก็เป็นแนวทางเด่นบนชนสองสุดก็ชนที่เลขสองและก็เลขสาม อดีตที่แล้วก็ชนที่เลขหนึ่งก็ผ่าน สิบบน ก็ขอบคุณมากเลยแนวทางต่อมาครับใบนี้ เป็นแนวทางของสิบเก้าครับท่านสิบเก้า ฝากมาแนวทางสามตัวตรงโต๊ะสี่แปดห้า สี่แปดห้า อดีตที่แล้วก็ฝากมาเก้าศูนย์หนึ่ง แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาสี่แปดห้า สามตัวเป็นแนวทาง ต่อมาครับใบนี้ก็เป็นแนวทาง โบน ก็ฝากมาหลายแนวทางนะ หนึ่งศูนย์สอง หนึ่งศูนย์สาม เก้าศูนย์สอง เก้าศูนย์สามแนวทางสองตัวสองสองสองสามสองเจ็ด ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์เจ็ด เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสาม ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สาม สองหนึ่งสองสองสองสาม สามหนึ่งสามสองสามสาม ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามก็มีหลาย หลาย หลายชุดนะต่อมาครับมานี้ หนุ่มขอนแก่น สูตรที่สองแนวทางสิบหน่วยบน ฝากมาเก้าศูนย์หนึ่งสอง เก้าศูนย์หนึ่งสอง อดีตที่แล้วก็ฝากมาแปดเก้าศูนย์หนึ่ง แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาเก้าศูนย์หนึ่งสอง สี่ตัวเป็นแนวทาง ต่อมาครับใบนี้ก็เป็นแนวทาง ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งเจ็ด ศูนย์หนึ่งเก้า ศูนย์หนึ่งศูนย์ ศูนย์ตัวที่หกหนึ่งหนึ่ง หกหนึ่งสอง หกหนึ่งเจ็ด หกหนึ่งเก้า หกหนึ่งศูนย์ ก็เป็นแนวทาง สามตัว ต่อมาครับใบนี้ก็ แนวทางสองตัวบนครับเจ้านี้ก็ฝากมาเก้าศูนย์ เก้าสี่ ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สี่ สองศูนย์ สองสี่ ห้าศูนย์ ห้าสี่ เก้าศูนย์ เก้าสี่ ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สี่ สองศูนย์ สองสี่ ห้าศูนย์ ห้าสี่ ก็ฝากมาแปดชุดเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับ แนวทางที่แบ่งปัน ต่อมาเลยใบนี้ครับออกฤษดาแนวทางสามตัว โบนหกหนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปด หนึ่งเจ็ด เก้าหนึ่งเจ็ด ศูนย์สองเจ็ด สามสองเจ็ด สี่สองเจ็ด ห้าสองเจ็ด หกสองเจ็ด เจ็ดสองเจ็ด แปดสองเจ็ด เก้าสองเจ็ด ศูนย์สามเจ็ด สองสามเจ็ด สี่สามเจ็ด ห้าสามเจ็ด หกสามเจ็ด เจ็ดสามเจ็ด แปดสามเจ็ด เก้าสามเจ็ด ต่อมาใบนี้ครับแม่หน่อยฝากมา หกห้าหกเจ็ดหกสี่ หกหก วิ่งหกและก็ห้าศูนย์ ก็เป็นแนวทางของแม่หน่อยฝากมาอีกหนึ่งมุมด้วยขอบคุณมากเลยสำหรับทุกแนวทาง และก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วย ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ทุกแนวทาง ทุกข้อมูลก็ฝากมาเป็นแนวทางเท่านั้นนะท่าน เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียว ก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำด้วยนะท่าน ก็อย่าลืมนะท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกำลังใจให้ด้วยนะท่าน เอ็กมินจะได้ลองหลายๆคลิป เป็นแนวทางฝากมา เป็นแนวทางด้วยครับนะก็ขอบคุณมากเลยเราไปชมต่อ แนวทางใหม่คลิปใหม่กันเลย